นี่อันนา น้องพร้อมแล้วหรอ กับการใช้ชีวิตคู่น่ะ น้องรู้จักความรักที่แท้จริงแล้วใช่ไหม น้องรู้แล้วค่ะพี่เอลซ่า น้องรักคริสตอฟ น้องจะแต่งงานกับเขา งั้นก็ดีแล้ว ไปเตรียมตัวเถอะนะ เราจะได้ไปงานแต่งกัน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ The Sims Free Play ค่ะ วันนี้เนี่ยเรานะคะก็อยู่กันในซีรีส์ที่ เรียกได้ว่า <laughs> อลังการที่สุดแล้วที่พลอยเคยสร้างมาก็เป็นซีรีส์ของเอลซ่าอันนานั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยดูจากต้นคลิปก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่าเราจะมีอะไรกัน ก็คือวันนี้นะคะ เห็นอันนาแต่งตัวแบบนี้เนี่ย นั่นเลยค่ะ นางกำลังจะเป็นเจ้าสาวนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เอลซ่ากันก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่า ไปงานแต่งทั้งทีใส่ชุดแบบนี้ก็ไม่ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เอลซ่ากันค่ะ เรียบร้อยค่ะ พลอยก็ใช้สคริปต์นะคะ เพราะว่าใช้เวลาเลือกนานมาก ก็ใส่ชุดนี้ จริงๆอยากให้ใส่ชุดอื่นมากกว่านะคะ เพราะว่าชุดนี้เนี่ยดูทรวดทรงสิ เอลซ่าใส่แล้วนางดูอวบๆมาก เพราะฉะนั้นนะคะ ใส่ชุดนี้แหละ ไม่เป็นไรนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป งานแต่งกันค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปแต่งตัวให้แจ็คฟอร์ดก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้แจ็คฟอร์ดเนี่ย ไปเป็นเพื่อนเอลซ่านะคะ เอลซ่าอยู่ไหน โอ้โห เวลาเดิน เดินกระฉับกระเฉงมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยน เสื้อผ้านะคะ ให้กับ แจ็คฟอร์ดกันดีกว่า เดี๋ยวไปหาแจ็คฟอร์ดที่บ้านนะคะ แจ็คฟอร์ดเป็นผู้ชายจะให้ใส่เสื้อผ้ายังไงดีนะ ไปงานแต่งอะ ก็เดี๋ยวลองเลือกดูนะคะ โอเค นี่ค่ะ เดิมทีเขาใส่ชุดนี้ใช่ไหม ก็เดี๋ยวใช้สคริปต์ดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใช้เนี่ยยาวมาก นี่ค่ะก็ให้แจ็คฟอร์ดนะคะใส่เป็นชุดนี้นะคะ เป็นชุดสูทสีฟ้าเนาะ จริงๆอยากได้สีน้ำเงินนะคะ แต่ไม่มี โอเค เดี๋ยวเรา ไปที่งานแต่งกันเลยดีกว่าค่ะ ชวนคนมาเราก็จะชวนไม่เยอะนะคะ แต่ <laughs> แล้วก็เราจะไม่เปลี่ยน เสื้อผ้าเราด้วย เพราะว่าเราขี้เกียจ <laughs> แขกใส่ชุดไหนก็ใส่ชุดนั้นนะคะ จะเปลี่ยนให้แค่ตัวละครหลักก็พอแล้วเนาะ งานแต่งนะคะ เราจะไปจัดที่เกาะสว่างหาดสวรรค์นั่นเองค่ะ มันก็จะมีซุ้มแต่งงานอยู่เนาะ แล้วก็มีซุ้มสวีทอะไรอย่างนี้นี่ไง เดี๋ยวให้คริสตัฟแล้วก็แจ็คฟอร์ดโอ้โหหน้าเหมือนกันเปรียบเลย นี่นะคะ นี่คริสตัฟอย่างหล่อเลยนะคะ เดี๋ยวให้เขาทำความรู้จักกัน สวัสดี เธอคุณจะเป็นเจ้าบ่าวสินะ ชื่อคริสตัฟใช่ไหม เห็นอันนาพูดให้ฟังบ่อยๆ ดูแลน้อง ให้ดีนะ ถ้านายดูแลไม่ดีแล้วก็ จะต้องเจอพลังหิมะของเอลซ่าสาดใส่แน่ๆเลย รู้แล้วล่ะครับ ผมจะดูแลอย่างดี ผมรักอันนา ก็ดีแล้ว โอ้โห ชุดของ ชื่ออะไรนะ แจ็คฟอร์เนี่ย เด่นมาก แต่เราจะยังไม่ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาเจอกันนะคะ เราต้องไปที่อื่น เดี๋ยวให้น้องมาในห้องดีกว่า เอลซ่ามาด้วย พลังงานเต็มอ่ะ เอลซ่าก็ใส่ชุดนี้ ดูดิใส่แล้วแบบนางดูอ้วนมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียกคนอื่นมาด้วยนะ ก็แบบคนอื่นเนี่ยไม่ใช่ใครหรอก ก็แบบ เป็นคนที่มาเที่ยวเกาะมาอะไรเงี้ยนะ แค่นี้น่าจะพอนะคะ เดี๋ยวเราเอาเด็กมาด้วยดีกว่า จะได้ดูมีสีสัน เอ้ย เชิญหนูน้อยหมวกแดงกับลาพันเซลมาด้วย อุ๊ย ลาพันเซลมาไม่ได้ ลาพันเซลว่ายน้ำอยู่ เอาไงดี ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราให้แต่หนูน้อยหมวกแดงมาก็ได้นะคะ เต็มแล้วเหรอ โอเค งั้นไม่เป็นไรค่ะ พี่คะ หนูกลัวจังเลย หนูกลัวออกไปหน้างานแล้วตื่นเต้นจังเลยค่ะพี่ ไม่เป็นไรนะ อันนา ปล่อยมันไปเถอะ งานของเรา เราจะอายใครล่ะ เดี๋ยวพี่ไปดูต้นทางก่อนนะ เจ้าบ่าวคงจะมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาจัดซุ้มแต่งงาน อยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้นี่เองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูความสัมพันธ์ของ อาณาแล้วก็คริสตอฟก่อนนะคะว่า อ๋อ อยู่ในระดับเดทนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องเขาเนี่ยไปเดทกันก่อน เพื่อที่ว่าน้องเขาเนี่ยจะได้มีความสัมพันธ์แบบขอแต่งงานอะไรอย่างนี้ได้นะคะ มานี่ดีกว่า คริสตอฟอยู่ไหน คริสตอฟมานี่ เด็กก็มาทำอย่างอื่นสิ มานั่งรอนะคะ คนอื่นก็ให้มานั่งรอ ก็มานั่งรอที่นี่แล้วกัน มีใครอีกยังไม่มานั่ง น้องอยู่นี่นะคะ เล่นรอแล้วอะ ฮะ อันนาจะต้องสวยมากแน่ๆเลยวันนี้ รีบมานะอันนา ฉันรอเธออยู่ แล้วแจ็คฟอร์ด เดี๋ยวเราจะให้แจ็คฟอร์ดนะคะไปสวีท กับเอลซ่า โอเค ปีนขึ้นมา ปีนขึ้นมา เดี๋ยวทำไมมันไอ้นี่ด้วยกันไม่ได้คะนี่เรายังได้อยู่เลย ขึ้นมาเร็ว เอลซ่าไม่ยอมขึ้นมาสักทีนะคะ ป่านนี้คู่ของอันนาสวีทกันแย่แล้วอะ นี่ จิตใจคุณทำด้วยอะไรแจ็คฟอร์ด ทำไมคุณไม่ให้ฉันนอน เฮ้ย คืองง ทำไมไม่ให้นอนด้วยอะ หรือว่าต้องให้เขารักกันก่อนคะ อยู่ในระดับกู๊ดเฟน นี่โรแมนติกตรงนี้ซะเลย เฮ้ย แต่งงจริงๆนะ หรือว่าเขาไม่ได้เป็นคู่รักกันคะ งั้นช่างมัน ทำไม่ได้ ไม่เป็นไร ให้มาวิ่งด้วยกันก็ได้ค่ะ ไหนนะเนี่ยมาเร็ว นี่มาดูคู่นี้ โอ้ยอินจัด ผมรักคุณนะอันนา รักคุณมากด้วย ถ่ายรูปไว้หน่อยนะคะ ชอบจังอ่ะ เดี๋ยวงานก็จะเริ่มแล้วนะคะ ก็ให้น้องเขาหาอะไรที่เขา <laughs> สวีทกันเนี่ย ตอนนี้อยู่นี่เลย เดี๋ยวเราให้ จุ๊บนะคะ เราก็จะโรแมนติกหาที่โรแมนติกก่อน มาโรแมนติกตรงไหนได้บ้าง นี่ไงมาวิ่งด้วยกัน แต่ใส่ชุดเจ้าสาวเจ้าบ่าวแล้วมาวิ่งอย่างเงี้ยไม่โอมา โอ้โห เอลซ่า ยกขาสูงไปไหม เดี๋ยวชุดขาด ไปวิ่งด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราให้น้องมาลองเล่นเปดีกว่า ว่าเล่นได้ไหม คือตอนนั้นน่ะเล่นได้ แล้วทำไมคราวนี้เล่นไม่ได้อ่ะ ขึ้นมานี่อันนา มาเร็ว อันนา คุณขึ้นมาบนนี้สิ คือตอนนั้นเราทำยังไงวะ ซีมูนกับซีเนียถึงได้ นอนด้วยกันได้อ่ะ โอ้ยนี่ไงได้แล้ว เขาต้องเป็นคู่รักกันนะคะ ถึงจะมานอนได้นะ เร็วๆดี ที่รักแบ่งให้ฉันนอนบ้างสิคะ เรากำลังจะแต่งงานกันนะอันนา ผมดีใจจังเลย คุณอยากจะได้ลูกสาวหรือลูกชายล่ะ เอ้ยถ่ายรูปไว้หน่อยนะคะ มุมดีมาก ฉันอยากจะได้ลูกสาวค่ะ แต่ทำไมผมอยากได้ลูกชายนะ ถ้าได้ลูกชายต้องหล่อเหมือนผม แต่ถ้าได้ลูกสาว ต้องสวยเหมือนคุณแน่ๆเลยอันนา ไม่ขนาดนั้นมั้งคะ โอ้ยคือดีงามค่ะ อยู่ไหนเนี่ยสองคนนี้ เขาก็ความสัมพันธ์ก็น่าจะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรกันนะ ก็กู๊ดเฟรนอยู่ดีไม่ได้เพิ่มอะไรขึ้นมาเลยอะ ทำไม ก็หลายคู่เลยนะคะ วันนี้มา จุบุบจุบุบกันเนี่ย พี่ที่มาโรแมนติกก็ มีไม่ค่อยเยอะนะรู้สึก ก็เดี๋ยวเราจะมาเร่งทำความสัมพันธ์ของอันนาแล้วก็คริสตอฟดีกว่าค่ะ น้องเขาจะได้แต่งงานกันเร็วๆเนาะ ก็ให้มา จุบกันบนนี้เลยเหรอ แล้วพลอยก็จะทำรัวๆไปเลยแล้วกันนะคะ นี่ไงขอแต่งงานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ มาแต่งงานกันตรงนี้ มาขอมั่น มาขอตรงนี้ มานี่ มานี่เร็วๆ มานี่ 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 ลงมา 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 เดี๋ยวเราจะให้แจ็คฟอนนะคะ เป็น พ่อ มันเรียกว่าอะไรอะ ที่เป็นเหมือนกับ เจ้าจะรับ สามีภรรยาหรือไม่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะให้แจ็คฟอสมานะคะ แล้วก็ให้เจ้าบ่าวมาด้วย พลอยก็ไม่เคยแต่งงานตรงนี้นะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง อ้าว เจ้าบ่าวมาสิ อ๋อ รู้แล้วค่ะ พลอยว่าน่าจะให้เขาเนี่ย ความสัมพันธ์เนี่ย เต็มแล้วมั้ง เดี๋ยวเรามา นี่ดีกว่า แล้วอันนาอยู่ไหนเนี่ย อันนาเป็นเจ้าสาวแล้วไปนั่งร่วมพิธีทำไมคะลูก มานี่เร็ว สามีคะรอด้วยค่ะ คุณไม่รอฉันเลย เดี๋ยวฉันก็ไม่แต่งหรอก <laughs> โอ้ยเด็กคนนี้นี่ตามมาตลอดจริงๆไม่ได้มาส่งหนังสือพิมพ์หรอกค่ะ แต่ว่าเขามาให้เราดูคลิปแล้วเขาก็จะให้ของรางวัลเนาะ แต่ว่าพลอยชอบเรียกว่าเด็กส่งหนังสือพิมพ์อะ เอาล่ะ เราจะขออาณามั่นตรงนี้นะคะ จะใช้เป็นแหวนเพชรวงใหญ่เลย ถ่ายรูป มั่นกับผมนะอันนา ค่ะที่รักฉันจะมั่นกับคุณ <laughs> โอเค เรียบร้อย เราควรจะทำอะไรกัน มีวูฮู้ขึ้นมานะคะ ลองสักรอบไหม ไป มาจากที่ห้องนะคะ มาเร็ว ชักช้าไม่ทันใจเลย ไม่ได้หื่นนะ <laughs> จริงๆ นี่ เอลซ่ากับแจ็คฟอร์ดนะคะ เราก็ต้องมีอะไรที่ลึกซึ้งกันบ้าง ให้เอลซ่ามาออกกำลังเล่นโยคะตรงนี้ดีกว่า ชวนแจ็คฟอร์ดมาด้วย ดูค่ะ อ้าว เรียบร้อย หัวใจขึ้นเนี่ยก็เยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเพราะว่าวูฮูมันเร็วนะ ก็จะใช้สคริปต์ไปเลยค่ะ เขาจะได้ความสถานะเต็มสักที วูฮูกันบ่อยแบบนี้ไม่ท้องเหรอคะที่รัก อยากให้อันนามีลูกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายดีคะ โอ้ยงานจะเริ่มแล้วค่ะ สองสามีภรรยา เดี๋ยวค่อยมาออก ไปเป็นบาทหลวงก่อน รู้แล้วค่ะว่าเรียกว่ายังไง คิดสต็อปก็คิดสต็อป คิดสต็อป นี่พวกแกดูสิ วันนี้นะฉันได้ข่าวว่าจะมีเจ้าหญิงอะจากอาณาจักรแอเรนเดลมาด้วยแหละ ฉันก็ว่าดีเหมือนกันนะ แต่งงานที่นี่ฉันก็อยากจะดูเหมือนกันว่าราชวงศ์เขาจะแต่งงานกันยังไง เอาละครับ หยุดพูดกันได้แล้วนะครับ งานจะเริ่มกันแล้วนะ รู้แล้วเลยค่ะ มาร่วมงานก็ดีแล้วแหม อ้ายเขาทำอะไรกันคะ เนี่ย อันนามานะอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาให้คุยกับเอลซ่านิดนึง ไม่ต้องตื่นเต้นนะอันนา ค่ะพี่ งานจะเริ่มแล้วเดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะ นี่เขาก็จะมานะยืนรอตรงนี้นะคะ เอาละครับเจ้าบ่าวมาแล้ว เตรียมตัวปรบมือนะ อ้ายมาแล้ว ไปอยู่กับอันนานะคะ แล้วอันนา โอ้โห นางเดินแบบกระฉับกระเฉงมาก เอลซ่ามานี่สิ อุ๊ย เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ถ่ายรูปไว้นะคะ เอลซ่ามาแย่งซีนทำไมเนี่ย ได้ยินเสียงไหมคะ เฮ้ย ลืมถ่ายรูป
Nadu.
อ้าว อันนา คุณจะรับคริสตอฟเป็นสามีหรือไม่ รับค่ะ แล้วคริสตอฟจะรับอันนาเป็นภรรยาหรือไม่ รับครับ ทั้งสองคนนี้นับแต่จากนี้ไปเป็นสามีภรรยาตามกฎหมาย ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะ ขอบคุณนะครับ เอ้ยดูแขกสิคะ ไอ้ไปไหน ไปไหนกัน โอ้ยนึกว่าไปไหนกัน เย้ ผมดีใจจังเลยอันนา ผมดีใจที่สุดเลย คุณแต่งงานกับผม เราจะได้มีครอบครัวด้วยกันนะ เอาเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะย้ายบ้านของอันนาแล้วก็คริสตอฟนะคะไป อีกหลังนึง แล้วคนถัดไปก็น่าจะเป็น เอลซ่าแล้วก็แจ็คฟอนนะคะ แต่ว่า ยังไม่ถึงเวลานั่นเอง เดี๋ยวเราก็จะให้คนอื่นๆเนี่ยกลับบ้านกันดีกว่า กลับบ้านอย่าอยู่ที่นี่กันนะ เดี๋ยวผีหลอก ก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันกลับนะคะ เฮ้ย เราลืมให้ทั้งคู่เนี่ย มานี่กัน เดี๋ยวเราเรียกคริสตอฟอันนามานี่ คริสตอฟมานี่ เดี๋ยวเราไป ตั้งเบสตรงนี้ก่อนดีกว่าค่ะ มานี่เร็ว แค่ 45 นาทีก็พอแล้วนะ เฮ้ย ทำไมวันนี้มีความสุขที่สุดในชีวิตเลยนะ อุ้ยดูสิ คือสวยมากนะคะ ชอบมาก
Down.
โอเค อ้าย เฮ้ย เขามีดอกไม้ให้กันด้วย หอมจังเลยค่ะที่รัก ฉันจะรับมันไว้นะคะ
Marga D.
เราให้ทำไมหลายๆดอกเนี่ย โอ้โห ก็จะมีอาหารหลายอย่างเลยนะคะ มี lobster ด้วย เฮ้ย คือดี เอาละค่ะ สำหรับ part นี้นะคะ ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พลอยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เอ้ย